สวัสดีค่ะ อยู่กับ TANK300 นะคะ จากสำนัก Step9 เพราะว่ามันคือรถของเราเองนั่นเองนะคะ รอมานานแล้วชุดนี้นะคะนี่ Profender Tune Series 2 Way นะคะ ชุดนี้เนี่ยส่วนลดเกือบหมื่นเลยนะคะ ราคาปกติ 89,250 นะคะ ลดเหลือ 80,000 ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่ปะลดเหลือ 80,000ปะลดเหลือ 80,000 นะคะอ่ะวันนี้ คือปกติหนูจะมารีวิวคนเดียวเนาะแล้วก็จะเป็นภาษาของผู้หญิงอะเนาะเพราะฉะนั้นคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเออพี่ๆบางท่านเนาะคนเล่นรถบางท่านอาจจะเออ อะไรอย่างเงี้ยคือภาษาผู้หญิงผู้ชายจะไม่เหมือนกันเนาะวันนี้ก็เลยเดี๋ยวให้แบงค์มาช่วยแนะนำด้วยนะคะ อันนี้สาระนะคะ น้องแบงค์น้องแบงค์ ส่วนนี้สาหร่ายอะ มาคุยกันดีกว่าว่าเดือนที่แล้วเนาะเขาปล่อยเป็นตัว Queen Series มา ซึ่งบอกว่าขายดีมากของไม่พอจนตอนนี้ก็ยังไม่พอเลยยังมีลูกค้ารออยู่เลยนะคะณตอนนี้มีที่ดีกว่า Queen แล้วนะคะ ก็คือ Tune Series 2 Way นะคะ ซึ่ง Queen เนี่ยก็ต้องบอกว่าผลตอบรับก็โอเคแล้วนะ
ก็ดีครับดีดีดีเยอะเลยอ่ะดีกว่าของเดิมเยอะ
ระดับหนึ่ง ดีกว่าของเดิมเยอะเลยนะคะ
ใช่ ก็มีตัวที่ดีกว่า
ตัวที่ดีกว่าคือตัวที่จบสุด
อ่า
นั่นเองนะคะ เจ็บแต่จบนะคะ
ใช่
อ่ะมาดูกันอย่างตัว Tune Series เนี่ย เขาก็มีผลิตมาใส่รถหลายรุ่นแล้วเนาะแล้วก็เป็นตัวที่
ขายดีเหมือนกันนะ
ขายดีเอาเป็นว่าแพงแต่ว่าลูกค้าพึงพอใจที่สุด
จบ ใช่
เพราะว่ามันปรับได้ทั้งสองรูปแบบเลย
ใช่ครับเป็น Tune Series ครับคือ two way ได้ไงครับก็คือโช้คปรับสองทางอันนี้ก็คือถือว่าก็เป็นตัวจบสำหรับรถหลายๆรุ่นแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้แบงค์เทียบกันดีกว่าว่า Queen กับ Tune เนี่ยข้อแตกต่างมันอยู่ตรงไหนนะคะ กับความแตกต่างราคามันก็ต่างกันเกือบครึ่งเนาะ
ก็เท่าตัว
เกือบเท่าตัวหนึ่งอ่ะเท่าตัวหนึ่งนั่นแหละเนาะอ่ะเดี๋ยวดูกันเลยนะคะ
ใช่เท่าตัว
เริ่มต้นกันที่โช้คคู่หน้าก่อนเลยไป
ครับผมอย่างที่เห็นได้ชัดเลยแรกๆเลยหนึ่งคือขนาด ของตัวโช้คนะครับโช้คได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ลูกสูบใหญ่ขึ้นแกนใหญ่ขึ้น ได้เบ้าโช้คมาด้วยถ้าเป็น Queen จะไม่มี เบ้าโช้คมาอันนี้เบ้าโช้คก็ ให้ตัวได้รองรับเวลารถ
รอยยิ้มหวานอายอย่าเฝ้าลำคาญขอลายได้บ่
ตกหลุมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของที่แตกต่างจาก Queen นะครับหนึ่งเลย Queen เขาจะเป็นปรับ rebound ที่เราเห็นกันคือปรับที่หัวโช้คปรับ rebound คือจังหวะปรับขายืดของโช้คครับ แต่พอมาเป็น Tune Series ขา rebound จะมาอยู่ด้านล่าง และอันนี้เราจะปรับได้8เบอร์ ถ้าเป็น Queen จะปรับได้16อันนี้จะปรับได้8เบอร์แล้วก็ในส่วนอีก ที่เพิ่มเข้ามาหา compressor เอ้ย compression ตัวนี้คือปรับขากดหรือว่าจังหวะขา bump ได้8เบอร์เหมือนกันเอาง่ายก็คือตามชื่อครับโช้ค Tune Series ก็คือปรับ2ทางแต่ถ้าเป็น Queen Series คือเป็นโช้ค one way ก็คือปรับได้แค่ทางเดียว
อืม
ก็คือข้อดีของ Tune Series มันดียังไงก็คือหนึ่งมันปรับได้ทั้งขายุบขายืดนะครับมันจะหนึ่งมันปรับได้เยอะกว่ามันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องการใช้บนท้องถนนมันคุมได้ทั้งขายุบขายืดพวกรอยต่อถนนพวกรอยคอนกรีตอะไรพวกเนี้ยมันก็จะปรับได้ละเอียดกว่าได้เยอะกว่าแล้วก็ได้ดีกว่าแน่นอน
อืม วิ่ง วิ่งเร็วๆนี่เอาอยู่ไหม
แค่ตัว Queen ก็เอาอยู่เลยนะครับถามถ้าพูดจริงๆนะแต่ถ้าเป็น
อืม
Tune อ่ะก็คือ performance มันก็เยอะขึ้นดีขึ้นใช่ครับ
ดีขึ้นเนาะเพราะต้องบอกก่อนว่า จริงไหมแบงค์ที่เขาบอกว่าล้อ17กับล้อ20ใส่ล้อต่างกันน่ะก็ปรับเชื้อคนละเบอร์นะเออปรับคนละเบอร์เพราะว่า
ใช่ครับ
feeling มันก็ต่างกันด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
มันไม่ได้มีผลแค่ช่วงล่างตรงนี้อย่างเดียวนะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ accessory ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยมันส่งผลทั้งหมดนะคะแล้วก็การปรับโช้คที่มันได้เยอะกว่าเนี่ย
มีส่วน
ถามแบงค์เลยดีกว่าขายทูนเยอะมากๆนะคะเดือนหนึ่งนี่ขายแบบบางเป็น 10ชุดอะเออเป็น10 ชุดอะ
ครับ หลายชุดนะครับถ้าเป็นรถหนึ่ง
ลูกค้าแต่ละคนอะปรับไม่เหมือนกันจริงไหม
ปรับไม่เหมือนกันอยู่นะครับคนเราหนึ่งใช้งานต่างกันชอบความชอบต่างกันปรับไม่เหมือนกันอยู่แล้วบางคนไม่ได้วิ่งเร็วใช้งานในเมืองทั่วไปก็จะเน้นปรับนุ่มๆหน่อยบางคนวิ่งเดินทางต่างจังหวัดบ่อยก็ต้องการโช้คที่แบบ
อืม อืม
firm หน่อย หนึบหน่อยก็คือเพื่อที่จะใช้งานแบบขับเร็ววิ่งไกลๆได้ก็จะ
อืม เข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วมันแบบ
ใช่ถูกต้องก็คือ ปรับไม่เหมือนกันเอาง่ายๆครับแต่ละคนปรับไม่เหมือนกันสักคน
มันเอาอยู่อืม ซึ่งโช้คที่ปรับได้มันดีกว่าอยู่แล้วเนาะ
อยู่ที่ ใช่ครับหนึ่งปรับ สองมันก็ดีกว่าปรับหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วชื่อมันก็บอกอยู่ว่ามัน ปรับได้สองครับ
<laughs> โอเค อ่ะ
มันก็ต้องเยอะกว่าหนึ่งอยู่แล้ว
โอเค อ่ะมาต่อกันที่คู่หลังคู่หลังมันเอาดีไซน์เป็น sub tank แบบนี้เนาะ
หน้าตาเหมือนกันครับแต่คือเพิ่มขึ้นมาก็คือหนึ่งแกนใหญ่ขึ้นกระบอกใหญ่ขึ้นครับถ้าเป็นของตัว ในชุด Queen อ่ะมันจะเป็น sub tank ก็คือเป็นขนาด 2.0 แกนมันจะอยู่ประมาณ 16 มิลใช่ไหมครับอันนี้พอเป็น 2.5 เป็น Tune มามันก็แกนเป็น 18 มิลกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ขึ้นมันก็ firm ขึ้นนั่นแหละครับแล้วก็ ขา rebound จะมาอยู่ที่โช้ค อันนี้คุมในเรื่อง ของขายืด มันก็จะเกาะดูดถนนได้ดีขึ้นก็คือลูกค้าชอบเบอร์ไหนปรับได้เลยแล้วก็ compress ก็ปรับขากด
อืม
ถ้ารถไม่ได้ใช้งานความเร็วไม่ได้วิ่งเร็วไม่ได้บรรทุกเยอะก็ไม่ต้องปรับ
อ่ะแล้วแผ่นนี้นะคะแผ่นเลื่อนกันโคลงที่ต้องใส่เนี่ยจะมีแค่โตโยต้าเนาะมีรีโวกับฟอร์จูเนอร์
ในตระกูลโตโยต้าครับรีโว
อันนี้แทงต้องใส่ด้วย
แทงต้องใส่ด้วยหนึ่งเลยที่ต้องใส่เพราะมัน ง่ายๆครับถ้าเป็นโช้คเดิมอ่ะมันจะเล็กกว่านี้ใช่ไหมครับพอเป็น Tune Series ครับ วงรอบของมันอ่ะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเวลา มันจะทำให้พวกกันโคลงหรือว่าปีกนกอ่ะเบียดกับสปริงเราต้องใส่เป็นพวกชุดเพจเลื่อนกันโคลงของ
อืม
Profender ครับเสริมรองขึ้นไปเพื่อให้ระยะกันโคลงมันห่างออกจากตัวโช้ค
อืม
นั่นแหละครับ
ไม่ให้มันเบียดกัน
ไม่ให้เบียดกันแต่ถ้าเป็นในของ
อ่า
Queen นะครับไม่ต้องใส่
แล้วไม่ถ้าใส่ทูนแล้วไม่ใส่ได้ปะ
Queen ไม่ใส่ได้ครับสปริงเป็นรอย มันเป็นรอยครับ
ใส่เหอะนะคะอ่ะแล้วก็ตัวเนี้ยคืออะไรเพราะว่าชุดเนี้ยมันเป็น tool โหลดเนาะ standard ก็ได้โหลดก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นสปริงหลังอะถ้าเป็นเอเวอเรสต์อะมันจะเป็น strut เนาะ
เอเวอเรสต์จะเป็น strut ครับ strut ก็คือปรับเกลียว
แต่ว่า แทงไม่เหมือนกันมันต่างกันยังไงอะแบงค์บอกหน่อย
การทำงานมันเหมือน strut ของเอเวอเรสต์นะครับแต่คือมันไม่ได้ปรับเท่าละเอียด strut มันจะปรับระดับมิลระดับเซนได้แต่ของแท้งเขาเรียกว่าเป็นแหวนรองสปริง รองสปริงเขาก็จะให้มา2ตัว2ตัวก็คือข้างละ2ตัว ข้างหนึ่งตัวหนึ่งก็จะสูงประมาณ1นิ้ว ใส่2ตัวก็เท่ากับ2นิ้วนั่นแหละถ้าลูกค้าที่ไม่ต้องการโหลดต้องการความสูง standard เราก็ใส่
ตัวนี้เข้าไป
แหวน2 ตัวใช่ครับใส่ไป2ตัว
แต่ถ้าเราเอาออกก็เท่ากับรถเราจะโหลด2นิ้วอัตโนมัติทันทีเลย
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นแบบ strut นะเป็นแบบใช้แบบแหวนรอง
ใช่ครับ แต่เขาก็ออกแบบ
นั่นเองเนาะอ่ะโอเคก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะนี่มารีวิวก่อนของยังไม่มาส่งของมาเย็นนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่จะโหลดต้องใส่แต่คนที่ไม่โหลดเนี่ยไม่ต้องไปอยากใส่
ก็คือปีกนกปรับองศาลูกค้าหลายคนอยากใส่ที่ไม่ได้โหลด
ปีกนกกับองศา
แต่ก็บอกใส่ไม่ได้นะพี่ต้องโหลด
จริงคือลูกค้าบางคนน่ะต้องบอกก่อนว่าพอเราอยู่ร้านแต่งรถเนาะแบบมันสวยอ่ะอยากให้มันเข้ากันทั้งหมดแต่ว่าคือถามว่าเราอยากขายเราก็ขายได้นะแต่มันเป็นข้อเสียกับลูกค้าไงเราเคยเจอนะลูกค้าที่ไม่ได้โหลดเนาะแบงค์เนาะ
ใช่มันสวย อยากขายแต่คือ แล้วใส่ปีกนกมา
แล้วใส่ปีกนกมา ยางกินเย็นลวดอ่ะ
ใช่ครับตั้งศูนย์ไม่ได้ด้วยคือลูกค้าไม่เข้าใจไปใส่ที่อื่นมาบอกว่าเห็นมันสวยดีก็เลยเปลี่ยนด้วยพอเปลี่ยนด้วยแล้วมุมองศามันไม่ได้เพราะรถมันไม่ได้โหลดเนาะ
ใช่คืออย่างน้อยอ่ะพี่อยากใส่จริงๆอ่ะพี่โหลดนิ้วหนึ่งก็ได้อ่ะหนูขอร้องแล้วกันนะถือว่าหนูขอร้อง
เพราะหนึ่งอ่ะแต่ถ้าลูกค้าโหลดอ่ะแนะนำใส่ เพราะหนึ่งมันทำให้ตั้งศูนย์ง่ายขึ้นมุม camber ของล้อมันตั้งได้เท่ากับใกล้ความก็คือได้ค่ามาตรฐานใกล้เคียงกับ standard นั่นแหละมันก็จะช่วยในเรื่องให้ยางไม่กินใน ตั้งศูนย์ง่าย ล้อไม่แบะ
ได้
อันนี้
ก็ตามนี้นะคะสำหรับ พี่ๆที่ใช้ TANK300 อยู่เนาะแล้วก็กำลังมองหาโช้คที่มันจบนะคะก็เนี่ย
ตัวจบ
Tune Series เลยนะคะแต่ถ้าสำหรับแบบเฮ้ยเอาแบบกลางๆโอเคเอาดีกว่าเดิมนะคะดีกว่าเดิมแล้วก็เราไม่ได้แบบ adjust มากอะไรขนาดนั้นก็เป็น Queen ก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่า Queen นี่ก็เป็นอะไรที่เราได้รับการตอบรับดีมากเพราะว่า
เหลือเฟือครับ
อย่างที่บอกว่าของไม่พอขาย <laughs> อ่ะโอเควันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วก็ให้แบงค์ไป test กันเนาะว่าเบอร์ไหนที่แบงค์ว่าโอเคแต่แบงค์โอเคก็ไม่ได้แปลว่าลูกค้าจะโอเคนะจริงไหม
ได้ ใช่ เราต้องรู้ไว้ก่อนว่าเบอร์นี้มัน
feel ไหน
ที่ไหนเราจะได้บอกลูกค้าได้
เพราะว่า ถ้าปรับ818ไป2 16 16 รอบก็ไม่ไหวนะ <laughs> พาลูกค้า test 16 รอบก็ไม่ไหวนะแบบ1-1อย่างงี้ก็ไม่ไหวเนาะเพราะถ้า1ก็คือจะแบบไอ้นี่เลย
ต้องรู้ feeling ที่มันเบอร์ไหนโอเคแล้วก็เบอร์ไหน่ที่ลูกค้าน่าจะตอบโจทย์กับลูกค้าแต่ละท่านมันก็จะง่ายกว่าไวกว่า
ใช โอเควันนี้ก็เดี๋ยวให้แบงค์ไปติดตั้งแล้วก็ test ก่อน เจอกันค่ะ
ได้ครับ
This is the extended version.
Hey yo, I can lick it, I can ride it while you slipping and sliding. I can do all them little tricks and keep the dick up inside it. You can smack it, you can grip it, you can go down and kiss it. And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna F R.